โรงเรียนฉวางภูมิใจนำเสนอภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรมเรื่อง พงศ์ศิริ กำกับการแสดงโดย นางสาวสิริยา สัมพันธ์ ผู้ช่วยผู้กำกับการแสดงโดย นางสาวดุลภา ปรีชา และอำนวยการสร้างโดย ผอ.สุพร วิรัตน์ เขาชื่อเด็กชายพงศ์ศิริ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แม่ของเขาทิ้งเขาไปแต่งงานใหม่ และไม่เคยกลับมาดูแลเลย นับตั้งแต่น้องของพงศ์ศิริลืมตาดูโลก พงศ์ศิริอาศัยอยู่กับคุณพ่อที่ขี้เมา ทำให้หน้าที่ทุกๆอย่างทั้งภายในและภายนอกบ้าน จึงตกเป็นของพงศ์ศิริ ทุกๆเช้า เขาจะต้องตื่นนอนตอน 6 โมง เพื่อมารดน้ำแปลงผักหลังบ้าน และเก็บผักมาขายที่ตลาด จากนั้นจึงพาน้องเดินมาโรงเรียน แต่ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะอยู่ห่างไกลจากตัวบ้าน ชุดของเขาจะเปรอะเปื้อน ถุงเท้าจะขาด พงศ์ศิริก็ไม่หวั่น เพียงแต่คิดว่าเขาต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะถ้าเขาเป็นอะไรไป น้องและพ่อของเขาจะอยู่อย่างไร พงศ์ศิริพาน้องคนสุดท้องที่ยังเป็นเพียงเด็กทารกมาโรงเรียนด้วย เขาได้ขอร้องคุณครูอนุบาลหรือครูแพรให้ฝากช่วยดูแลน้องของเขา เด็กชายพงศ์ศิริตั้งใจเรียนมาก เพราะเขาคิดว่าเขาอยากมีอนาคตที่ดีกว่านี้ และสามารถดูแลน้องๆและพ่อของเขาได้ จึงทำให้เขาได้รับทุนการศึกษาอยู่เสมอ ในระหว่างช่วงพักกลางวัน พงศ์ศิริจะนำขวดน้ำที่เก็บได้ไปขายกับครูที่โรงเรียน ถึงแม้พงศ์ศิริจะเป็นเสมือนหัวหน้าครอบครัว แต่เขาก็มีมุมที่เป็นเด็ก เขาอยากเล่นกับเพื่อนๆ เหมือนวัยเด็กทั่วไป แต่เขาก็เข้าใจว่าตัวเขานั้นต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ระหว่างทางกลับบ้าน ถ้าพงศ์ศิริเห็นใครเดือดร้อน พงศ์ศิริจะอาสาเข้าไปช่วย ทำให้พงศ์ศิริเป็นที่รักและเอ็นดูสำหรับชาวบ้านในละแวกนั้น บางครั้งพงศ์ศิริก็จะได้ผลไม้หรือขนมติดไม้ติดมือ แต่พงศ์ศิริมักจะให้น้องกินให้อิ่มก่อน แล้วตัวเองถึงค่อยกินเสมอ เมื่อถึงบ้าน พงศ์ศิริมักจะโดนพ่อที่ขี้เมาไถเงิน เงินของเขาที่หามาได้จึงถูกแบ่งให้กับผู้เป็นพ่อไปซื้อเหล้ามาดื่มกิน ถึงแม้เงินของพงศ์ศิริจะเหลืออยู่น้อย แต่พงศ์ศิริมักจะนำเงินที่ได้จากการขายผักในตอนเช้า ไปฝากเงินออมกับครูประจำชั้นในทุกเช้าอยู่เสมอ เงินที่ให้กับผู้เป็นพ่อจะเป็นเพียงเงินที่ได้จากการขายขวดน้ำเท่านั้น พงศ์ศิริยังคงดูแลรดน้ำพรวนดิน ปลูกผัก และทำกับข้าวเย็นให้กับคนในบ้าน จากนั้นเขาจึงฝากน้องคนเล็กให้น้องคนกลางช่วยดูแล ส่วนตัวเขานั้นออกจากบ้านเดินลัดเลาะไปตามหมู่บ้าน ไปหาครูนัทในช่วงตอนเย็น จากนั้นเขาจึงกลับมาบ้าน อาบน้ำ ทำการบ้าน แล้วจึงเข้านอน พร้อมกับรอยยิ้มในการให้กำลังใจตัวเองเสมอในแต่ละวัน วันหนึ่ง เด็กชายพงศ์ศิริเห็นเพื่อนกำลังหยิบแหวน จึงรีบนำกลับไปคืนให้ครูเอ ครูเอกล่าวขอบคุณและได้มอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับพงศ์ศิริ แต่พงศ์ศิริปฏิเสธเพราะไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ถ้าวันใดที่พงศ์ศิริว่าง เขาจะพาเพื่อนๆของเขาไปช่วยหลวงพ่อกวาดลานวัดอยู่เสมอ เย็นวันหนึ่ง น้องสาวคนเล็กของพงศ์ศิริเกิดตัวร้อน พงศ์ศิริรีบพาน้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในละแวกนั้น แต่บ้านของเขาช่างอยู่ห่างไกลจากบ้านคนอื่น เด็กชายพงศ์ศิริจึงรีบวิ่งไปเคาะประตูบ้านแทบทุกบ้าน โชคดีที่ครูนัทพาไปหาหมอได้ทันท่วงที และอาสาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ พงศ์ศิริขอบคุณทั้งน้ำตา ตอนนี้เด็กชายพงศ์ศิริไม่ต้องการอะไรมาก เขาขอให้เป็นที่รักของทุกๆคน พงศ์ศิริมักจะยิ้มให้กับตัวเองเสมอ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเขาเองในวันถัดไป และนี่คือเรื่องราวชีวิตของพงศ์ศิริ และชีวิตของพงศ์ศิริยังคงดำเนินต่อไป ตามเส้นทางที่พงศ์ศิริเป็นคนเลือกเดิน ตามคำที่ว่า บินไปตามความฝันที่ตัวเองมุ่งไว้ แต่อย่าปล่อยให้ความฝันนั้นต้องพังทลายลงไป โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย